รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรุงเทพมหานคร วันกองกำลังสำรอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกลุ่มองค์กรต่างๆเข้าร่วมทั้งหมด สิบเจ็ด องค์กร เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน พลโททวีพูลริมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก และเป็นประธานในการจัดกิจกรรมวันกองกำลังสำรอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกลุ่มองค์กรต่างๆเข้าร่วมทั้งหมด สิบเจ็ด องค์กร และได้มอบโล่ให้กับทุกองค์กร โดยมีรายนามดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การกำลังสำรอง สอง ศูนย์การศึกษาวิชาทหาร สาม กรมกำลังพลทหารเรือ สี่ กรมกำลังพลทหารอากาศ ห้า กองบัญชาการรักษาดินแดน หก ชมรมกำลังสำรองแห่งประเทศไทย เจ็ด สมัชชามวลชนเพื่อความมั่นคงภายในของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในอาณาจักร แปด สมาคมสตรีอาสารักษาดินแดนแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ เก้า สมาคมสตรีอาสารักษาดินแดนกรุงเทพ สิบ สมาคมศิษย์เก่านักศึกษาวิชาทหาร สิบเอ็ด ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยปทุมธานี สิบสอง สมาคมกำลังสำรองรักษาแผ่นดินไทย สิบสาม สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติส่วนกลาง สิบสี่ ชมรมพลกำลังสำรองพิทักษ์มาตุภูมิ สิบห้า มูลนิธิร่วมกตัญญู สิบหก สมาคมพิทักษ์แผ่นดินไทย สิบเจ็ด สมาคมทหารเสือพรานบก สามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ ด้านพลโททวีพูลริมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก ได้กล่าวย้ำ การจัดกิจกรรมวันกองกำลังสำรองนั้น เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นคุณค่า และความสำคัญของกองกำลังสำรอง ที่พร้อมสนับสนุนในทุกภารกิจของกองทัพ พร้อมทั้งเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ในโอกาสพระราชทานกำเนิดกองเสือป่า เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ อันเป็นรากฐานของภารกิจของกองกำลังสำรอง ต่อจากนั้นเป็นการแสดงของน้องๆนักเรียนเตรียมทหาร รวมไปถึงเป็นการกล่าวปฏิญาณตนร่วมทั้ง สิบเจ็ด องค์กรว่า จะเป็นกองกำลังสำรองที่ดี จะยึดมั่นในหลักพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หลังจากที่ปฏิญาณตนแล้ว ท่านพลโททวีพูลริมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก ได้เดินตรวจเยี่ยมตามจุดต่างๆในแต่ละองค์กร ซึ่งในแต่ละองค์กรนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างกันไป และท่านพลโททวีพูลริมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก ได้กล่าวชื่นชมในแต่ละองค์กร ที่มีความรักและสามัคคีที่ดีต่อกัน ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน